ตัวอย่างหนึ่งของการพึ่งพากันระหว่างผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและชุมชน คือโครงการนำกากตะกอนของเสียนำมาปรับปรุงใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับชาวชุมชน ซึ่งเป็นผลมาจากการนำหลักการ Eco Symbiosis มาใช้นั่นเองครับ โดยไม่เพียงแต่ระดับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและชุมชนเท่านั้น แต่กนอ. ยังได้ผลักดันให้เกิดการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศอย่างเป็นรูปธรรมในทุกระดับด้วยครับ เช่น ระดับโรงงาน เพื่อให้เข้าสู่การเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสีเขียว ระดับนิคมอุตสาหกรรม จะพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งโรงงาน ชุมชน และหน่วยงานส่วนท้องถิ่น เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ระดับท้องถิ่น เทศบาล อบต. และ อบจ. ที่นิคมอุตสาหกรรมตั้งอยู่ จะพัฒนาด้านต่างๆ ควบคู่กันไปกับภาคส่วนอุตสาหกรรม สู่การเป็นเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม และระดับจังหวัดที่จะต้องพัฒนาทุกภาคส่วนให้เข้าสู่ความยั่งยืน เป็นเมืองน่าอยู่เมืองยั่งยืนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่การร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกัน เริ่มตั้งแต่ที่ตัวเรา ชุมชน ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม และไปจนถึงระดับจังหวัด จึงจะทำให้เกิดความยั่งยืนได้ครับ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย